I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนฟุตบอลนะครับที่ติดตามชมการเล่นฟุตบอลของลูกชายของเราผมนะครับ แฟ้มพิชาชาญนำสีใหม่กับผมอภินันท์ดำสีใหม่นะครับผมคุณพ่อของน้องแฟ้มวันนี้ก็มาพาก นำคลิปการเล่นมาพากอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ไม่ได้นำมาพากย์นานแล้วแล้วก็เปลี่ยนชื่อช่องด้วยนะครับจากช่อง เอฟ ซี แฟ้มพิชาชาญดำสีใหม่มาเป็นช่อง Faem Channel นะครับ คลิปนี้วันนี้กับผม เขียนหน้าปกคลิปไว้ว่าทีมนี้มีหัวใจนักสู้ ตามอัสสัมชัญศรีราชาอยู่ ศูนย์สาม ตามตีเสมอได้ สามสาม สุดมันนะครับคลิปนี้เป็นการเล่นรายการของสยามกีฬาคัพนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคลิป จากเพจนะครับสยามกีฬาคัพ ด้วยนะ โอกาสนี้นะครับผม คลิปนี้เล่นกันเมื่อวันที่สามพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เองนะครับเมื่อวานนี้เองนะครับผม เราไปดูคลิปกันเลยครับผม เป็นคลิปการเล่นของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับผมกับ Euro Football Center Community ซึ่งลูกชายของเราผมไปสังกัดอยู่นะครับ นี่เป็น ลูกๆของทีมอัสสัมชัญศรีราชานะครับนะใส่ชุดสี แดงกางเกงขาวนะครับจะบุกจาก ซ้ายไปขวาส่วนทีม Euro Football Center Community นะครับใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีดำจะบุกจากขวาไปซ้ายเป็นคลิปไฮไลท์นะครับบางช่วงบางตอนที่ผมนำมา ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตอนนี้อัสสัมชัญศรีราชากำลังได้ลูกนะครับนะ แล้วก็ ทำเกมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทางริมฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็เข้าตรงกลาง ส่งให้กับแนวหน้ากองหน้านะครับกองหน้าส่งทะลุไปหมายเลขสองหมายเลขสองได้โอกาสซัดเฉียวเสาไปนิดเดียวครับผมนี่เป็นโอกาสทักทาย โอกาสแรกนะครับของอัสสัมชัญศรีราชามาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อัสสัมชัญศรีราชาทักทายไปแล้วนะครับ เป็นการทักทายครั้งแรกนะครับ ผมจะตัดเอาไฮไลท์บางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับนะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ มาดูตรงนี้กันนะครับผม อัสสัมชัญศรีราชาได้มาจากริมแดนฝั่งซ้ายอีกแล้วนะครับ ส่งไปให้ปีกซ้ายส่งตรงมายังหน้าประตูและก็ ผ่านมาหน้าประตูกองหลังของยูโรซัดบอลยังไม่ขัดยังไม่ขัด กองหน้าอัสสัมชัญ ล็อกลูกกลับไปตั้งเกมมาใหม่ซัดยาวมาหน้าประตูแล้วก็โดดมองครับผมลูกนี้ก็เป็นลูกหวาดเสียว เป็นลูกที่สองนะครับมาดูภาพ replay กันนะครับนะครับผมจะทำภาพ replay ให้ดูด้วย ในจุดไฮไลท์ที่ ทำเกมกันอย่าง น่าชมนะครับนะ อัสสัมชัญศรีราชาโยนลูกนี้มาหน้าประตูแล้วก็หมายเลขสองเจ้าเดิมนะครับขึ้นโมง แล้วก็ลูก เฉียวเสาไปนิดเดียวครับผมเป็นจังหวะ การยิงประตูครั้งที่สองนะครับของอัสสัมชัญศรีราชา ผู้รักษาประตูของ Euro Football Center Community นะครับโยนยาวขึ้นมายังปีกขวา และก็ ลูกนี้ได้ลูกฟรีคิกนะครับผม ต้องขอไปด้วยนะครับกับผมยังจำชื่อ ลูกๆเด็กๆไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าลูกกับผมเพิ่งเข้าไปร่วมทีมนะครับนะ Euro Football Center Community ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ลูกนี้มาชมมาเชียร์กันนะครับเป็นจังหวะ ฟรีคิกและก็เป็นจังหวะการทำประตู ครั้งแรกของ Euro Football Center นะครับ รับหน้าที่โดยน้องตั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับนะน้องตั้งหมายเลขสิบตั้งปณิธานปินทวิรุธนะครับ ซัดยาวไปหน้าประตูโอ้ลูกนี้ข้ามคานไปนิดหนึ่งครับ เป็นการจังหวะแรกนะครับในการ ยิงประตู มาปนเปลี่ยนกันตรงจุดนี้ได้ฟรีคิกนะครับผม แล้วก็อัสสัมชัญศรีราชาเล่นเร็วเลยนะครับ ซัดไปยังฝั่งปีกซ้ายปีกซ้ายได้ลูก แทงทะลุมาและแล้วผู้รักษาประตูก็เข้าไปตะครุบ ลูกฟุตบอลและแล้วกรรมการว่ายังไงครับ เป่าฟาวนะครับนะ ให้กับอัสสัมชัญศรีราชาได้ลูกจุดโทษเลยนะครับนะลูกนี้ นี่ผมทำภาพ slow motion ให้ดูนะครับ ดังนั้นอัสสัมชัญศรีราชาก็มีสิทธิ์ลุ้นประตูแรกแล้วนะครับนะจากลูกจุดโทษจุดนี้นะครับ เรามาดูลูกจุดโทษกันเลยครับผม รับหน้าที่โดยหมายเลขเก้านะครับ กรรมการดูความพร้อมแล้วก็ เตรียมเป่านกหวีด ยิงจุดโทษนะครับ อัสสัมชัญศรีราชายิงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับขึ้นนำแล้วนะครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูไฮไลท์ต่อนะครับนะตอนนี้ Euro Football Center ได้ลูกทุ่ม ทุ่มมาแล้วก็ซัดลูกนี้โอ้ไปติดซัดซ้ำอีกทีหนึ่งก็ไปติดนะครับผมหมายเลขยี่สิบสอง มาตั้งเกมกันใหม่ อัสสัมชัญศรีราชาได้ลูก เจมมาทางกองหน้ากองหน้ามองฝั่งขวาได้ยังครับ ลากขึ้นไปลากขึ้นไปลากขึ้นไปจนทะลุแดนหลังและก็ออกไปอย่างน่าเสียดายนะครับลูกนี้ก็ทำเกมขึ้นมาเอามาดูอีกช็อตหนึ่งนะครับตอนนี้ Euro Football Center หมายเลขสิบเจ็ดได้บอล จะส่งมาให้ปีกขวา โจนศรีราชา ดักไว้ได้นะครับแทงทะลุไปยังฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายตั้งเกมขึ้นมาซัดยาวขึ้นมายังกองหน้า กองหน้าปีกซ้าย ซัดมาอีกแล้วครับแต่ว่าลูกนี้ผู้รักษาประตูของยูโรรับไว้ได้ มาดูภาพ replay กันอีกครั้งนะครับนะจังหวะอีกจังหวะหนึ่งที่น่าจะ เป็นการทำประตูของอัสสัมชัญศรีราชานะครับแต่ผู้รักษาประตูของยูโรรับไว้ได้อย่างสวยงาม นี่ถ้าทะลุมาถึงหมายเลขสิบนี่โอ้โห หมายเลขสิบสามนะครับนะของอัสสัมชัญเป็นเรื่องเลย ตอนนี้อัสสัมชัญศรีราชานำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ผมตัดมาดูตรงนี้นะครับน่าจะเป็นลูก คอร์เนอร์นะครับ โดยอัสสัมชัญศรีราชานะครับจะเป็นลูกเป็นเป็นฝ่ายเตะ ลูกคอร์เนอร์เข้ามา ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งนะครับที่เกมบุกของอัสสัมชัญ ซัดมาหน้าประตูแล้วก็โดดขึ้นโหม่ง ผู้รักษาประตูปัดออกไปได้นะครับ และแล้วก็เป็นการพัก cooling break cooling break นะครับนะหรือว่าหมดครึ่งแรกอ่ะ cooling break ครับมาดูไฮไลท์กันต่อนะครับผม ตอนนี้ อัสสัมชัญศรีราชาตั้งเกมขึ้นมา ลากขึ้นมาลากขึ้นมานะครับ ส่งทะแยงไปยังฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมองหาเพื่อนเข้ากลางมา อัสสัมชัญซัดยาวขึ้นมาเลยครับผมไปยังปีกซ้ายได้โอกาสอีกแล้วครับแล้วก็ จะเลี้ยงหลบผู้รักษาประตูแต่ผู้รักษาครับประตูเข้ามาคว้าก็ กรรมการเป่าให้เป็นจุดโทษอีกลูกหนึ่งนะครับนะมาดูภาพรีเพลย์กันอีกทีนะครับ จากกองหลังอัสสัมชัญศรีราชา ซัดยาวมายังกองหน้าเลยนะครับเป็นผลนะครับนะ กองหน้าได้ลูกก็เลี้ยงจี้เข้าไปจะทำประตู แล้วผู้รักษาประตูของ Euro Community Euro Football Center Community นะครับ เข้ามาสกัดลูกนี้นะ และแล้วก็กลายเป็นลูกจุดโทษนะครับผม มาลุ้นมาเชียร์จุดโทษลูกที่สองนะครับของอัสสัมชัญศรีราชา โดยคนเดิมนะครับนะหมายเลขเก้า รับหน้าที่สังหารจุดโทษลูกนี้นะครับมาลุ้นมาเชียร์กันครับ หนึ่งสองสาม ซัดเข้าไปอย่างสวยงามอีกเช่นเคยนะครับ ดูภาพ replay อีกครั้งหนึ่งนะครับผมทำภาพ replay ให้ด้วยแปหน้าเท้านะครับหลอก มุมนะครับเข้าไปอย่างสวยงาม เป็นนั้นว่าอัสสัมชัญศรีราชาขึ้นนำ Euro Football Center Community แล้วนะครับสองประตูต่อศูนย์ ตามที่ได้ขึ้นปกไว้นะครับนะเป็นคลิปที่เล่นกันมันมากนะครับเพราะว่าอัสสัมชัญศรีราชาขึ้นนำถึงสามประตูต่อศูนย์แล้วมาดูกันนะครับว่า ลูกๆฟุตทีม Euro Football Center Community เนี่ยใจสู้เหลือเกินนะครับนะ มาดูกันต่อครับตอนนี้ผมตัดคลิปมาโดนเสียบเข้าไปนะครับผม ตรงนี้ได้เป็นลูกฟรีคิกนะครับน้องฮัตนันนะครับ ก็บาดเจ็บนะครับนะลูกนี้โดนสไลด์ ก็เป็นการได้ลูกฟรีคิกนะครับมาลุ้นมาเชียร์ลูกฟรีคิกของ Euro Football Center Community นะครับเอะ ส่งเบาๆมาให้หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดหลบนิดนึงหลบอีกจังหวะหนึ่งจะซัดไม่ได้ซัดส่งมาให้หมายเลขสิบเจ็ด ส่งคืนไปก็โดนกองหลังบังเอาไว้ ก็ยังได้อยู่ Euro Football Center ได้อยู่ อัสสัมชัญศรีราชา พาขึ้นมาก็โดนสะกิดออกไป อัสสัมชัญศรีราชาเป็นไหวทุ่มครับ นี่ผมตัดมาถึงหน้าประตูของ Euro Football Center ขอไปด้วยนะครับนะเพราะผมตัดคลิป เอาเฉพาะไฮไลท์นะครับอัสสัมชัญศรีราชายังบุกหนักนะครับนะ บุกจี้ขึ้นไปอีกส่งมายังฝั่งขวาฝั่งขวาหมายเลขสองแทงมายังหมายเลขอะไรครับผม เข้ามาตรงกลางแล้วก็ เล็งประตูแล้วล็อกอีกทีหนึ่ง ส่งกลับมาให้เพื่อนหมายเลขสองหมายเลขสองซัดไปหน้าประตูแล้วก็โอ้ หมายเลขเจ็ด แปเฉียวเสาไปนิดเดียวอ่ะมาเรื่องมันใหม่ครับตอนนี้ยูโรทำเกมขึ้นมา ทำเกมขึ้นมาบุกเดียวไปเลยครับหมายเลขอะไรครับหมายเลขแปดหรือหมายเลขเก้าเละแล้วก็โดน เบียดนะครับนะล้มลงไป ตอนนี้ยัง เละแล้วก็เจ็บลูกฟุตบอลล้มลงไปเองครับผมโอ้เป็นการจบครึ่งแรกแล้วนะครับ มาชมมาเชียร์ครึ่งหลังกันต่อครับผม การเป่านกหวีดเริ่มเกมนะครับคราวนี้ Euro Football Center จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ เกมกำลัง เข้มข้นเลยนะครับตอนนี้ Euro Football Center อ่ะอัสสัมชัญศรีราชาซัดอีกแล้วครับไม่เข้าซัดซ้ำจังหวะสองก็ชนคาน อัสสัมชัญศรีราชายังบุกต่อเนื่องนะครับนะ มาดูภาพ replay ตรงนี้นะครับที่อัสสัมชัญศรีราชา ซัดอีกจังหวะหนึ่งนะครับนะที่มีโอกาสที่จะเป็นประตูได้แต่ว่าไปโดนเสานะครับเด้งออกมา แล้วก็ยังมีจังหวะสองอีกนะครับนะ ผมทำภาพ replay อาจจะช้านิดหนึ่ง นี่นะครับนะเข้ามา ซัดซ้ำอีกเป็นดาบที่สองและก็ชนเสาชนคานอีกเช่นเคยนะครับนะยังไม่เป็นประตูที่สาม ก็มาลุ้นมาเชียร์กันต่อนะครับนะ ก็ยอมรับนะครับนะว่าลูกๆ Euro Football Center ใจสู้จริงๆนะครับนะ อัสสัมชัญศรีราชา ลากกระชากมาจะส่งให้เพื่อนยังส่งแล้วเพื่อนได้แล้วแล้วก็ซัดอีกทีหนึ่งไปติดผู้รักษาประตูรับไว้ได้นี่ก็เป็นจังหวะ เสียวอีกจังหวะหนึ่งนะครับ ผู้รักษาประตูของยูโร ฟังมาตัดมาตรงนี้นะครับอัสสัมชัญศรีราชายังบุกต่อเนื่อง เล็งแล้วส่งมาทางด้านซ้ายด้านซ้ายได้ลูกเดียวอยู่เดียวอยู่แล้วก็ยิงเลยครับผมยังไปติดอยู่ยิงซ้ำอีกทีหนึ่งก็ยังสกัดได้ กองหลังของยูโรซัดยาวมาเลยครับคราวนี้ ผมตัดคลิปมาตรงนี้อีกนะครับนะเป็นไฮไลท์ อ่าสัมชัญศรีราชาบุกต่อเนื่องครับ ชิงไปทางด้านขวา ขวามองหาเพื่อนแล้วจะส่งไหม ติด ยังได้อยู่นะครับ ซัดยาวเลยครับคราวนี้เละแล้วผู้รักษาประตูก็รับไว้ได้นี่ก็เป็น อีกชุดหนึ่งนะครับ <laughs> นะที่อัสสัมชัญศรีราชาบุกเข้ามาอย่างต่อเนื่องนี่ก็ได้เดียวมาอีกแล้วนะครับ หมายเลขเก้า ผู้ยิงประตูยิงจุดโทษซัดอีกทีหนึ่งแต่ว่าลูกเบาไปนิดหนึ่ง ผู้รักษาประตูของยูโรรับไว้ได้เตะยาวมาเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมตัดมาตรงนี้อีกทีนะ อัสสัมชัญศรีราชาบุกต่อเนื่อง ส่งให้เพื่อน ก็ทำชิ่งกันอยู่ ส่งมายังปีกขวา ปีกขวาซัดก็มาหน้าประตู ตั้งส่งให้เพื่อนซัดอีกทีนะครับลูกนี้โอ้โหเป็นประตูเลยครับ <laughs> เป็นประตูที่สามอย่างสดสวยของอัสสัมชัญศรีราชา ขึ้นนำไปแล้วสามประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากนี้ ลองมาดูมาชมมาเชียร์ตามที่ได้ขึ้นปกคลิปเอาไว้นะครับดีพักอกนิดหนึ่งหมายเลขสิบเอ็ดหรือเปล่านะครับนะ แล้วฉวยโอกาสดีนะครับนี่ ถือว่ามีจิตวิญญาณของการเป็นผู้ทำประตูนะครับ ซัดเท้าซ้ายเต็มข้อเลยนะครับนะ แล้วก็กองหลังยูโร อาจจะบังผู้รักษาประตูหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็ถือว่ายิงได้อย่างสวยงาม นะครับเป็นสามประตูต่อศูนย์นะครับ ตอนนี้นาทีที่สามสิบสามเล่นกันห้าสิบนาทีนะครับ Euro Football Center ในเสื้อสีขาวกางเกงสีดำตั้งเกมขึ้นมาใหม่ มาดูไฮไลท์บางตอนกันนะครับนะกับผมตัดเฉพาะที่ จังหวะจะทำประตูกันนะครับตอนนี้ได้แล้วนะครับของยูโรเลี้ยงเดี่ยวไปเลี้ยงเดี่ยวไปโดนสกัดไม่โดนสกัดแต่ก็ยังได้ลูกอยู่ส่งว่ากองหลังสกัดออกไปได้โอ้นี่ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ Euro Football Center เกือบจะตีไข่แตกนะครับในลูกนี้ มาดูอีกอีก จังหวะหนึ่งนะครับไฮไลท์ Euro Football Center ได้อยู่จิ้มเข้ามาตรงกลางหมายเลขเจ็ด จิ้มไปให้หมายเลขสิบห้าหมายเลขว่าสาดลูกนี้โอ้โหนี่นะครับตีไข่แตกได้เลยนะครับนะลูกนี้โดย อ่าลูก หมายเลขอะไรเลยนะครับนะหมายเลขแปดหรือหมายเลขเก้านะครับนะ ลูกอ่าทวัฒน์เดี๋ยวนะครับ แต่ผมยังจำชื่อไม่ค่อยได้ หมายเลขเก้าในลูกชนสรชัยธรรมนะครับนะน้องพีน้องพี ลองดูนะครับ รับเท้าซ้ายนะครับกับผมทำภาพรีเพลย์และก็นี่ มีจิตวิญญาณของเป็นผู้สังหารประตูจริงๆเหมือนกันนะครับนะ ปึ้งเดียวนะครับซัดระยะไกลเสียบคานอย่างสดสวยเหมือนกันนะครับนะลูกนี้ สุดยอดมากๆเลยนะครับดูเลยครับ เสียบมุมตรงนั้นเสียบสามเหลี่ยมเลยจริงๆนะครับ ก็ตีไข่แตกขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสาม ดูต่อไปนะครับนะเริ่มมันแล้วนะครับ เอามาดูตรงนี้ป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตูของยูโร และแล้วกองหลังก็สกัดออกมาได้ก็ยังไปไม่ไกลนะครับ ได้มา อัสสัมชัญ ยังแย่งกันอัสสัมชัญได้ลูกอยู่อัสสัมชัญส่งกลับมายังกองหลังกองหลังทำไงหันตั้งเกมไม่ได้ส่งกลับไปให้ผู้รักษาประตูแต่โน่นนะครับยูโรมาแล้วยูโรมาแล้วและแล้วน้องตั้งปณิธานเข้าไปชกลูกนี้ได้แล้วได้แล้วสับไกลทีเดียวลอดขาผู้รักษาประตูเข้าไปเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับนี่น้องตั้งนะครับหมายเลขสิบตั้งปณิธานปินทวิรุธนะครับนี่นะครับนะก็เรียกว่าหัวใจสู้จริงๆนะครับนะส่ง อาสัมชัญศรีราชาส่งกลับหลังวิ่งไล่ตามมานะครับนะอย่ายืนอยู่เฉยๆนี่เขาเรียกว่า active นะครับนะนักฟุตบอล แล้วก็ได้จังหวะโอกาสเบียด นะครับนะเข้าไปแย่งลูกโดยที่กองหลัง ของอัสสัมชัญศรีราชาไม่ทันรู้ตัวนะครับนะว่ากองหน้าของยูโรนี่ speed ขึ้นมาแล้วและก็ได้จังหวะจริงๆด้วยนะครับ ยิงลูกนี้ก็สวยโอ้ไม่ได้ลอดขานะครับโทษทีครับเมื่อกี้ผมดูนึกว่าลอดขาเข้าไปนะครับไล่ขึ้นมาแล้วครับผมสองประตูต่อสาม มาดูคลิปบางช่วงบางตอนกันเองนะครับนะลูกที่สามกำลังจะมา ฟุตบอลนัดนี้มันนะครับผมเชียร์กันลุ้นมันเหลือเกิน ขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ติดตามชมดูชมคลิป ของช่องFaem Channel นะครับโดยกับผมคุณพ่อของน้องแฟ้มนะครับนะขอขอบคุณที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับอ่ะมาดูเกมกันต่อนะครับนะตอนนี้ Euro Football Center เบียดแย่งกันอยู่ Euro Football Center ล็อก ได้แล้ว ล็อกได้แล้ว มองหาเพื่อนแล้วอ๋อเป็นลูกฟรีคิกหรือเปล่าครับเมื่อกี้ส่งต่อไปยังหมายเลขอะไรหมายเลขซัดอีกทีหนึ่งโอ้โหลูกนี้โดนกองหลังบล็อกไว้ได้ ตัดมายัง ตรงนี้อ๋อเป็นการเตะมุมของอัสสัมชัญศรีราชาเตะมุมเข้ามาโอ้โดโดนโดนโบงสกัดได้โดยยูโรนะครับลูกนี้ก็เป็นลูกหนึ่งที่อัสสัมชัญมีสิทธิ์ได้ประตูนะครับนะเป็นลูกเตะมุมมาดูลูกฟรีคิกลูกนี้ของ Euro Football Center นะครับ ครึ่งสนามเลยนะครับ เป็นลูกฟรีคิก มาลุ้นมาเชียร์ ลูกที่สามจะมาหรือเปล่านะครับ ซัดไปยังหน้าประตูเลยและแล้วก็ ปนเปี้ยนอยู่หน้าประตูคลุกคลิกกันอยู่ อัสสัมชัญ ได้เคลียร์ที่ยังไม่ผ่าน เกือบเป็น เกือบ อ่าได้ทำประตูนะครับนะสกัดมาได้อัสสัมชัญศรีราชาตั้งเกมใหม่ นี่นะครับลูกลูกยูโรเข้าไปได้บอลทำยังไง จิ้มมาให้ ยังได้อยู่เลยแล้วพอบนเพี้ยนอยู่นะ บนเพี้ยนอยู่ทางฝั่งมุม จะเข้าไป ส่งยาวขึ้นไปไม่ได้อัสสัมชัญศรีราชาสกัดออกไปเอามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ กลางสนาม อัสสัมชัญศรีราชาแย่งกันอยู่อัสสัมชัญศรีราชาส่งไปยังปีกขวา ปีกขวาชิ่งกลับมา นิดนึง แทงไปแทงไปซัดเลยไหมซัดแต่ว่าไม่เต็มเท้ากับผู้รักษาประตู ของยูโรป้องกันไว้ได้เอามาดูอีก ช็อตหนึ่งนะครับเป็นการลูกทุ่มนะครับทุ่มโดยยูโรยูโรทุ่มเข้ามา และแล้วโดนสกัดลูกยังไม่ออกครับ อัสสัมชัญศรีราชา ได้ลูก กระชากขึ้นไปทางปีกขวากระชากขึ้นไป ไปไม่ได้จะไปได้บ่พลิกไปได้อยู่ยังพลิกได้อยู่ยังพลิกได้อยู่แล้วแล้วก็ส่งมา จะยิงกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับลูกเบาไปหน่อยผู้รักษาประตูเตะยาวมา อยู่แถวๆกลางสนามนะครับยูโรดูแล้วส่งมาให้ฟังฟังกองหน้ากองหน้าล็อกหลบนิดนึงล็อกหลบนิดนึงคราวนี้แย่งกันอยู่และแล้วก็โอ้โหเป็นประตูที่สามจนได้นะครับโดยน้องบาสธวัชชัยผงคำผานี่นะครับนะเขาบอกแล้วว่าทีมนี้นะครับนะมีหัวใจนักสู้ แต่ผมภาคท่านผู้ชมอาจจะฟังแล้วเข้าข้างนิดนึงก็เพราะลูกชายผมสังกัดทีมนี้นะครับนะทีม Euro Football Center Community นะครับอาจจะพากเข้าข้างบ้างนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นธรรมชาติ ของ ทีมที่ลูกสังกัดอยู่นะครับดูภาพช้ากันอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับนะ น้องธวัชชัยผงคำพานะครับหมายเลขสิบห้า ได้จังหวะไหน speed เร็วเหลือเกินนะครับ นี่นะครับนะกองหลังของอัสสัมชัญศรีราชาสองคนก็วิ่งไล่ตามมานะครับ ว่าจะสกัดแต่แล้วน้องธวัชชัยน้องบาสนะครับ ถึงก่อนน้องบาสล็อกหลบผู้รักษาประตูนิดนึง นะครับ ทีนี้ก็เดี่ยวเดียวแล้วนะครับ สับไกลเลยหรือเปล่า นะครับ ลูกไหลไปช้าๆนะครับ แต่ว่าน้อง มาด วิ่งไล่อยู่ น้องมาด จิ้มไปแล้วนะครับนะจังหวะนั้น แต่ของอัสสัมชัญศรีราชาเข้ามาจะสกัดนะครับแต่สกัดไม่ถึงนะครับ น้องธวัชชัยน้องบาสจิ้มอีกจังหวะหนึ่งนะครับโอ้โหลูกมันไหลช้าๆอย่างหวาดเสียวนะครับนะ ถ้าลูกเร็วป่านนี้เข้าไปตั้งนานแล้วนะครับ และแล้วก็ตีเสมอจนได้ นี่นะครับเป็นคลิปที่มันเหลือเกินนะครับคุณพ่อของน้องแฟ้มนะครับ ที่ทำช่องให้กับลูกชายนะครับ เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ เป็น Faem Channel ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะที่ที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องนี้แล้วก็ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี่นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me.